สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นะครับ วันนี้อยู่กับอาร์มเกษตรเมืองศรีครับ วันนี้อาร์ม มีโอกาสเด้อครับพี่น้องได้มานะครับเบิ่ง สถานที่เช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับ ของศรีสะเกษนะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่ ตำบลหยังตำบลหยังตำแย่บ่นะครับพายุนะครับผมบ่แน่ใจเดี๋ยวผมจะขึ้น นะครับ สถานที่ไว้ให้นะครับ สวนไทยนาทองดีครับพี่น้อง โอเคครับไปเฮาสิย่างเข้าไปเบิง พาพี่น้องมาเบิงสวนไทยนาทองดีครับงามแห้งครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ งามอีกหม่องหนึงเลยนะครับของศรีสะเกษพี่น้อง นะครับภายในไป อ่ะมาถึงหน้าทางเข้าสวนไทยนาทองดีนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้อง เฮ็ดตามกฎระเบียบ นะครับโอ้ยคนมีแอลกอฮอล์อยู่ข้างในอยู่
นี่นี่ครับสบู่เหลวล้างมือด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ โอ้นี่นะครับพี่น้อง
เชิญเลยครับ
สวนไทยนาทองดีเปิดซุมือป่ะครับ
เปิดทุกวันครับตั้งแต่แปดโมงหอดห้าโมงแลงครับ
เปิดซุมือนะครับตั้งแต่
เปิดทุกมือ
แปดโมงฮอดห้าโมงแลง
ครับ
นะครับเขาไปเยี่ยมชมได้ผู้ใดที่เขามากะนะครับอย่าลืมเฮ็ดตามกฎระเบียบด้วยพี่น้องสอนแมส นะครับแล้วก็ล้าง เจลแอลกอฮอล์เอาผมวัดอุณหภูมิก่อน
ล้างมือแอลกอฮอล์นะครับ
ผมรอดบ่
ตรวจวัดอุณหภูมิ
สามสิบหกจุดเจ็ดดิปกติป่ะครับ
ปกติครับ
อ๋อรอดอยู่ครับพี่น้องยังรอดอยู่ นะครับ
ก็แอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ
แล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์
ครับผม
เปิดซุมือนะครับ โอเค
แล้วก็มีลงทะเบียนผู้เข้าเที่ยวชมเพื่อใช้
พี่กัดหมองนี้อยู่
เพื่อตรวจ
อยู่บ้านยังครับ
เขตนี้บ้านหนองเม็กตำบลตำแยอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับบ้านหนองเม็ก
ครับบ้านหนองเม็ก
ตำบลตำแย นะครับอำเภอพยุห์ด้วยพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
ออกจากตัวเมืองมาบ่ไกลประมาณยี่สิบโล เอาได้ละนะครับ
ได้ทานลองลอง
อ่าผมถามเพื่อนเนี่ยส่วนนี้คนหลายป่ะครับ
บ่หลายไปเนี่ยครับ เปิดเปิดไมค์เพิ่งมาเปิดไมค์หยุดไปห้าเดือนหกเดือนนะครับ
อืมหาเดือนหกเดือนเพิ่งมาเปิดใหม่คนก็บ่ค่อยหลายปานใด
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดไมค์ครับ
นะครับโอเคครับขอเยี่ยมชมสวนด้วยครับ
ครับคนบ่หลาย คิดว่าเข้าหน้าหนาวนี่ก็จะเยอะนะครับ
ครับผม
ก็หน้าหนาวก็จะไม่ค่อยดีเนาะหน้าหนาว เปิดตอนแรกมันเฉลี่ยมือละสาม
นี่ครับเป็นมุม โอ้ยสวยงามแห้งครับ นี่ที่เป็นหม่องศูนย์อาหารบ่นี่ ใช่ไหม
อืมใช่อาหาร
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาทำอาหารนะครับ
อืม
ผู้ใดสิมาเด้อพี่น้องนะครับบรรยากาศมาช่วงหน้าหนาวนะครับงามแห้งเพิ่นว่า นะครับ สวนไทยนาทองดี โอเคไปทางหน้านี่มี มงกุฎเพชร ต้นละเจ็ดร้อยห้าสิบ
แต่ไม่มี
อยู่บ้านมีอยู่
อ๋อ
นะครับตรงนี้ก็เป็นหม่อง
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
ศูนย์อาหาร หม่องขายของฝาก นะครับ คืนละสองร้อยห้าสิบขาไล่คิด ลมพกเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ โอเค นี่ยังกิน
จะกินอะไร
มีส้มตำค่ะมีอาหารจานเดียว
เอานะครับผมขอพักกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องแล้วจะพาพี่น้องเบิ่งต่อนะครับ
อืม
โอเค ขายดีป่ะครับส่วนนี้
ค่ะมันจะเป็นวันหยุดมันเนี่ยค่ะ
ก็เป็นวันหยุดมันนี่ก็ขายดีเนาะคนหลายเนาะมันนี่
ค่ะ ค่ะ
คนหลาย นะครับ นี่นะครับราคาอาหารเมนู
มันจะกินอะไรอ่ะ
ส่วนนี้มีอาหารจานเดียวป่ะครับ
ค่ะเป็นอาหารจานเดียวค่ะ
กินหยัง
หนูกินตำ
สั่งเลยสั่งเลย
เอาตำปูปลาร้าหนึ่งค่ะแล้วก็ข้าวขนมจีนหนึ่งค่ะ อ้วนจะเอาอะไร
เอากาบหมูหนึ่งครับ
เอาข้าวไหม ข้าวเปล่า
ข้าว ไม่เอา
ไม่เอาเอาแต่ขนมจีนเหรอ
ครับ
เป็นขนมจีนสอง
เอามาแล้วครับอาหารของเรา ขออยากกินข้าวก่อนนะครับเพราะได้กินข้าวอยู่บ่ายสามแล้วนะครับ
อืม
ใช้ได้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราจะพา ไปชมสวนกันนะครับ โอเค เอาโอเคครับหลังจากที่เขากิน ข้าวแล้วนะครับคราวนี้เขามีไก่มานำพี่น้องนะครับส่วนสำหรับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนพาเบิ้งนะครับสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้เบนเนาะ
ครับ
นะครับเอาครับ ผู้ดูแลสวน
แม่นครับผม
นะครับผู้ดูแลสวนไทนา
ดูแล
ทองดี
สวนไทยนาทองดี
เอาโอเคทางไหนก่อนได้
อยากเบิ่งทางไหนก่อนล่ะครับ
ทางไหนงามทางนั้นแหละครับทางผู้สาวหลายๆเนี่ยก็ดีเพื่อน
เออ
นะครับ
เล่าไปใคร
นะครับเอา เว้าเรื่องนะเปิดมาจากปีละอยู่นี่
เปิดมาได้ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าใช่ครับ แล้วก็ไปปิด
นะครับ
ปิดช่วงโควิดมารอบรอบสองเอ๊ยรอบสามล่าสุดนี่ปิดไปเกือบสองเดือนครับ
อืม ปิดสองเดือน
แม่นครับ
ก็ยังกลับมา
มาเปิดใหม่
เปิดใหม่
ครับ หลังจากเปิดใหม่ก็ได้มีการปรับปรุงหลายอย่างก็มีซุ้มพวกชิงช้าพวกอ่ามุมถ่ายรูปหลายๆอีกเดี๋ยวก็สิพาไปชมครับ
เบิ่งอยู่แล้วครับพี่น้องโอ้ยงามแห้งครับ โอ้ดีอยู่ครับมื้อนี้มามีไก่นะครับพี่น้องไก่น้ำเจียวนะครับ
ครับ แล้วก็อยู่นี่เราก็ยังอนุรักษ์คือ ดั้งเดิมคือการดำนาครับนี่นานี่ดำนะครับนี่
หน้าดำ
บ่ได้หว่านแม่นครับให้ได้เห็นว่าเออการดำนามันสิมันสิเป็นจั่งใดนะครับผม คือใช้รถไถไถแล้วก็ ตกกล้าครับแล้วก็ดำเอา
อืม
ครับเพราะว่าทางอื่นเดี๋ยวนี้เขาหว่านหมดแล้วครับเห็นบ่
โอ้เพิ่นขุดคลองนำพี่น้อง
แม่นครับคลองเอ่อเลี้ยงปลา
เอาจุดถ้าว่าจุดเริ่มต้นอีหลีของสวนไทนานี่ พี่พอสิทราบบ่
ครับจุดเริ่มต้นแรกเพิ่นอ่าสิเฮ็ดแต่ คิดว่าสิเฮ็ดแต่ร้านกาแฟครับ
ครับคาเฟ่เนาะ
cafe กาแฟครับผมใช่แล้วก็หลังจากนักท่องเที่ยวเพิ่นได้เข้ามาเพิ่นก็ว่าคือบ่มีอันนั้นแหน่อันนี้แหน่จั่งซั้นแหน่ครับ
ก็เลยพัฒนามา
พัฒนาขึ้นใช่ครับ
จนเป็นนี่โอ
ก็เลย้ได้เป็นแลนด์มาร์กหลังจากนั้นเราก็มีค่าบำรุงสวนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาต่อเรื่อยเรื่อยนะครับ
ครับก็เป็นแลนด์มาร์คของศรีสะเกษอยู่หม่องหนึงเลยพี่น้อง
ครับ
นะครับสวยงาม ต้องมาให้ได้ครับ อยู่บ่ไกลจากเมืองพี่น้อง อยู่อำเภอพยุห์
ครับ อันนี้ก่อนสิเข้าร้านกาแฟก็มีบ่อน้ำพุเล็กๆนะครับ
เอาการออกแบบได้มาได้ใส่เนี่ยไอ้บัดนี้
การออกแบบนี่คิดขึ้นเองเลยครับบ่มีแบบบ่มีแพลนคืออยากอยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ด
ผมมีแบบ
ครับอยากสร้างหยังก็เฮ็ดแม่นครับ
ออกแบบมาเองแล้วก็เฮ็ดเลย อืมนะครับอู้น้ำพุครับ
ใช่
โอ้สวยงามแฮงครับขอท้าแห้งพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นร้านคาเฟ่บ่ครับนี่
แม่น cafe กาแฟครับ
อันนี้เป็นร้านกาแฟ นะครับ โอ้ผู้สาวกับหลายไม่ได้ยานเนาะ
ส่วนมากสังเกตเห็นก็สิเป็นไม้ธรรมชาติไม้พวกโต๊ะพวกเฟอร์นิเจอร์หยังสิเน้นไม้
เน้นความสวยงามแบบดั้งเดิมเนาะ
แม่นแม่น
แบบ
แล้วก็งานนี่ก็สิเป็นงานปั้นน้ำน้ำตกน้ำหยังสิเป็นงานมือเลยครับ
ครับ เออออกแบบต่อท่าให้ครับ เอาแต่ว่าคนมาหลายบ่ายช่วงนี้
ช่วงนี้ก็หลังจากที่เปิดล่าสุดนี่เขาให้การตอบรับอย่างดีครับเริ่มมาเรื่อยเรื่อยครับ
เริ่มมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับยิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิได้เห็นหลายขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อผู้สาวหลายแห้งพี่น้อง
สาวก็มีแต่งามๆ
ครับผู้สาวหลายหลาย ผู้สาวหลายจนว่าประกาศยางเอา
เออ
โอ้การออกแบบสะพาน
แม่น
อ้อมนี่จังเม็ดได้ปะได้บ่
บ่ได้นับเลยครับ
ว่าไอ้นาวเลยเนาะทางขึ้นทางไหนได้
แม่น ทางขึ้นอยู่นี่ครับ หน้า ข้างร้านกาแฟ
เอา ทางขึ้นอยู่ร้านกาแฟ
แบบออกแบบ เพิ่นออกแบบตามจินตนาการนะครับ แบบบ่มีการแบบให้มันซื่อครับ ขึ้นไปให้มันก็มีโค้งมีหยังนะครับ
อืม
ให้มันมีแบบชีวิตชีวาแบบ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
มันสิบ่ตึงมันสิบ่อันนี้นะครับแบบ
พื้นที่ น้ำตกจำลองเนาะนี่เนาะ
แม่น ตัวนี้ก็เป็นงานปั้นงานมือ
งานปั่นเลย
แม่น ปั้นมือครับ
โอ้น้ำตกงานปั่นครับ สวยงามแห้งไง
มีตกจำลอง
นี่นะครับทางขึ้นสะพาน เป็นอีกบ่องหนึ่งเลยพี่น้องนะครับในศรีสะเกษ นะว่าเป็นจุดเช็คอินที่ใหญ่เลยนะเนาะ
ครับ
ผู้ใดมาศรีสะเกษต้องมาให้ได้ครับ นี่ครับบรรยากาศเลื่อนไทยเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ เป็นไทยโมเดิร์นครับ
อืม
แล้วก็
นะครับโอ้ผู้สาวผู้สาวหลายแห่งครับพี่น้อง
ข้างบนนั่นสิเป็นจุด จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา
อืมแล้วผู้ตัวชมวิว
จากจำลองแม่นครับ
ขึ้นไปสุดพุ่น
มองได้ทั่วสวนใช่ครับ เอาขึ้นเพื่อจะมามองรอบ รอบ
รอบนี้เลยเห็นหมดเลย
ใช่ครับ รอบรอบสวนแล้วก็บ้าน บ้านหนองเม็กเรานี่ครับ
อืม
ขึ้นมา
โอเคครับเดี๋ยวผมสิลบมากขึ้นแล้วก็ถ่ายวิวอยู่
ครับผม
นะครับ โอ้ยใครทักผู้สาวหน่อย นี่ครับ แนวข้างล่างสวยงามแห้งครับพูดยาวสุดๆใหญ่แห้งครับโอ้ผมเบิ่งแต่ในรูปผมกำลังมาเท่าแหร่ผมบ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้เด้อ นะครับ อันนี้ก็ขอขอบขอบคุณอ้ายหลายๆครับที่มาเป็นไก่มื้อนี้
ครับผม ยินดีครับ
นะครับ เป็นผู้ดูแลสวนเพิ่นว่า
แม่น
นะครับ
เมื่อกี้ก็เกี่ยวหญ้าให้ควายงามเมื่อกี้นี้
เอามีหยังที่เด่นๆได้อยู่นี่ก็เด่นหมดทุกอย่างอ่ะเนาะ
ครับ เด่นหมดทุกอย่างแล้วก็อีกจักหน่อยเพิ่นสิเปิดให้ชมเรือนไทยครับผม
โอ้เฮ็ดโอ้เรือนไทยข้างในนั่นน่ะแม่นบ่ครับ
แม่นครับ เรือนไทยข้างใน
ที่เพิ่นสิเปิดให้ชม
ใช่ครับ
อืม
เปิดให้ชมถ่ายรูปขึ้นไปสัมผัสเรือนไทย
ครับ
ครับ การออกแบบก็
ให้เขาได้เลยบ่
แม่น ไอ้ที่เสียก็ต้องเช่าชุดครับ เช่าชุดขึ้นไปเพื่อจะไปถ่ายรูปจั่งซี้นะครับ
อืมใส่สูทไทยไปเลย
แม่นครับ ต้องใส่ชุดไทยขึ้นไป
ครับพูดเรือนไทยที่เพิ่นว่าเพิ่นสิกำลังสิเริ่มเปิด
ครับ
นะฮะ เอาขาดเดาได้บ่ว่าเป็นตอนไหน
คาดเดาให้ อ่า ประมาณปีใหม่นี่ล่ะครับ สิพร้อม
อ่า
อ่า ปีใหม่ครับ
นะ
ปีใหม่
ปีใหม่นี่พี่น้องจะได้ชมเรือนไทยนะครับสวนไทยนาทองดีพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด
อันนี้คือจำลองภูเขา
เปียงกับมึงบ่ได้อีกแล้ว
แต่บ้านเราก็เอิ้นโพนนะ แต่ทางทางเหนือทางไอ้ที่เขามีภูเขาก็สิเป็นภูเขานะภูเขาน้อย
ข้าง ครับเดี๋ยวจำลองเป็นภูเขาหน่อยขึ้นมาแล้วเฮ็ดกระท่อมเขาอยู่นี่
นี่ก็ได้จำลองมาแม่น ครับ แม่น
เฮ็ดเทิบ
ใช่ครับ แล้วก็สิเป็นผสมผสานกับงานอาร์ตครับ โครงสร้างสิบ่ซื่อๆแต่ว่าสิมีซับซ้อนหลายอย่าง
ครับโอ
ในการดี้ไซน์ออกแบบเขาเอิ้นว่าอาร์ตในศิลปะครับ
ครับ โอ้ผู้สาวสีเกตกันหลายเนาะ
ครับ ศึกษาศรีสะเกษก็งามครับ
เออผู้สาวสีเกตกันหลายครับพี่น้อง
น่ารักครับ
สวัสดีครับอันนาเขากล้องนี้เร็ว เออ
คือคือขนาด
เออ โอเค เอาทำนี่แหละครับเพราะว่า มีคนแนนอยู่ข้างล่างครับ เมื่อนี้มากครับ คุณแฟน ครับ โอ้มีเนี่ยโสดโสด นะ โอ้เขาถ่ายมันมองถ่ายรูปหน่อยเนาะ
แม่นนี่ครับที่เฮ็ดขึ้นมาครับ
สุ่มหัวใจ
ใช่ครับ ครับผู้ใดที่มีความรักอิหยังก็เฮ็ดขึ้นมาครับ
อืม เขาท่าแห้งครับ
แล้วก็ต่อไปนี่ก็หม้องนี้สิเป็นสวนดอกทานตะวันครับกำลังปรับดินนะครับ
อันนี้กำลังปรับดิน
แม่น
กำลังเฮ็ดเป็นสวนดอกทานตะวัน
ใช่ครับไถแล้วก็สิปลูกดอกทานตะวันครับ สิเป็นซีซันซีซันไปว่าหน้านี้ปลูกทานตะวันหน้านั้นปลูกพืชอย่างอื่นสลับเปลี่ยนกันไปจั่งซี้นะครับ
ครับจุดเริ่มต้นเพิ่นสิเฮ็ดเป็น cafe ก่อน
แม่นครับ
แต่ว่าก็พัฒนามาจนได้เป็น
พัดใช่
สวนเลย
จนได้เป็นสวนครับ
นะครับโอ้สวนที่สวยงามแฮงครับ
แล้วก็เป็นทั้งเป็นสวนท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสวนเกษตรอีกชนิด เกษตรอีกแบบหนึ่งครับ
ครับเอาเด้อ โอ้ถ่ายทั้งพี่สิ พอทั้งพี่สิแนมเห็นชัดเจนครับ
ครับ
เป็นสุ่มถ่ายรูปนะสำหรับคนที่มีความหัก นะพา แฟนมาถ่ายรูปได้นะครับ นี่ฮะบรรยากาศโดยรอบ ของสวนไทยนาทองดี นะครับ เกษตรเมืองศรีก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะ อาหารก็แซ่บพี่น้องตับสมหมอนแซ่บแซ่บอีก
จะต้องไปลองกาแฟข้างในครับ
อืม
ต้นไม้ที่หามาก็เป็นไม้ที่แบบบ่แม่นธรรมดานะครับ แต่ละต้นที่หามามันสิมีความแปลก บางต้นก็นอนไปในน้ำเลียบไปนะครับ
ครับ
เบิ่งลักษณะโครงสร้างเพิ่นมันสิมี เขาเอิ้นว่ามันมีลูกเล่นของเพิ่นนะครับ ที่มันแปลกตานะครับต้นไม้สังเกตเบิ่งดีดีครับ
อืมก็เลยดัดงอเขาหากันมันดัดเองบ่ครับหรือว่าดัดเองตามธรรมชาติ
ใช่ มันดัดตั้งแต่น้อยครับ
ดัดตั้งแต่น้อยมันได้ทรงนี้มาก็สิเป็นรูปทรงแปลกตา
ใช่ ครับ ใช่ ให้มันแปลกตา ให้มันแปลกใหม่ครับ <chuckles>
โอเคฮะเป็นสวนนะครับ เบิ่งแนวเกษตรได้นำได้นี่พี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ แล้วก็เป็นสาดอเลี้ยงปลาไว้ทั้งพุ่น
ครับ เลี้ยงปลาทั้งสองบ่อครับ บ่อใหญ่ก็เลี้ยง บ่อน้อยก็เลี้ยงครับผม
อืมมีปลาดำ
แม่น เลี้ยงปลานำ
อืม โอ้ยออนซ่อนน้ำผู้สาวสีเกียรติเลยพี่น้อง บ่ได้ออนซ่อนอย่างอย่างเดียวเลยเกษตรเมืองศรีมาออนซ่อนน้ำสาวศรีสะเกษ
ได้นะแต่ซ้ำมากเลยอ่ะแต่สวยมากแต่มันซ้ำเดี๋ยวเพิ่งเอาลงนะพี่พี
โอเคครับ ไปเชิญขนาดนะครับ
ครับผม
ลองไม่ถูก
มันช่วงนั้นตามมามันยกกระทั่งเด้อ
โอเคครับมื้อนี้ก็ เอาพอขาวๆหน่อยเนาะ
ครับ
นะครับพอสำนี้ แต่ข้างในก็สิไปชิมกาแฟเพิ่นอยู่นะครับ
ครับ
โอเค เอาผมอยากให้อ้ายฝาก ถึงคนศรีสะเกษที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่าคนต่างจังหวัดที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ
ครับ อ่าทาง
เรียนเชิญ
ครับ ทางสวนนาทองดีก็ยินดีต้อนรับนะครับ อ่า นักท่องเที่ยว นักเดินทางครับ สายเดินทางคอกาแฟนะครับ ก็ยินดีต้อนรับอยู่สวนครับสวนก็
ครับ
ตั้งอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอพยุห์
ครับผม
บ้านหนองเม็กนะครับผม
บ้านหนองเม็กตำบลตำแย
แม่นครับผม
อำเภอพยุห์
ใช่ครับ แล้วก็ติดต่ออีกได้ทางช่องทางหนึ่งคือ Facebook นะครับพิมพ์ว่าสวนไทยนาทองดีจังหวัดศรีสะเกษก็สิขึ้นเลยครับ
ครับ ครับเบอร์โทรไว้ไม่ว่าจำได้ปะ
อ่า ครับ เบอร์โทรก็ ติดต่อเบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าหก ครับผม
ครับผม
แปดเก้าหนึ่ง สาม สามหกเก้าเก้า ครับ ชื่อเบนซ์ครับผม
อ๋อ โอเคฮะขอบคุณไอเวนหลายๆนะครับที่มา
ครับผม <chuckles>
พาเป็นไก่ชมสวนมื้อนี้ฮะเอาที่ทิ้งภาพ ในบรรยากาศนะครับมื้อนี้ เอาสำหรับผู้ใด อ่ามักนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เกษตรเมืองศรีนำ นะครับเพื่อให้เกษตรเมืองศรีมี กำลังใจในคลิปต่อไปด้วยพี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ